เอออ่าก็สวัสดีทุกคนกันเลยมาสุ่มหาผลจากเรดาร์แจกผู้เล่นใหม่กันนะครับผม นะอ่าก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ห้านะครับผมนะเพื่อ support ผู้เล่นใหม่ให้เขาฟาร์มเร็วขึ้นนะครับผม นะอ่าก็จะมีผลอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยครับผม let's go อึบอ่าตอนนี้ผลเกิดแล้วผมมันดูกันนะจะเป็นผลอะไร โอ้โหผู้เล่นใหม่นะจะได้ผลแรงแน่นอน ผมว่าดูจากทรงแล้วมีสิทธิ์ที่จะเกิดเกาะสกายไม่ก็เกาะมารีนฟอร์ดอะ ประมาณสองเกาะเนี่ย อันนี้ผมเดานะ เอากิ้งไป ปึ๊บ เออโอ้โอ้ทุกคน นี่ผลแรนะครับผม แรจริงๆผู้เล่นใหม่นั้นได้ผลแรแล้วเพื่อนเบคอนน้อย นายได้ผลฟินิกซ์แล้วเพื่อน เป็นผลที่ฟาร์มค่อนข้างดีเลยถ้าเกิดนายจะตายนายก็ฮิวเลือดได้ค่อนข้างโกงเลยแหละ <laughs> จะกลับไปให้ผู้เล่นใหม่กันนะครับผม <laughs> ผลสุดแล มานี่ผู้เล่นใหม่ อู้เขาใช้ผลควันซะด้วยทุกคน ผู้เล่นใหม่ผลนี้ดีกว่าเพื่อน เดี๋ยวเราช่วยเขาตีบอสนะครับผม อุ้ย เอ้ย เอ็งจะมาฆ่าผู้เล่นใหม่แล้วอืม มานี่มานี่มานี่เลย มานี่ จะฆ่าผู้เล่นใหม่อย่างนั้นแหละ นี่บังอาจที่จะฆ่าผู้เล่นใหม่อ่ะเพื่อนเบคอน เอาไหมไหมเดี๋ยวลองถามเขาไปดูนะครับผม เอาไหม เอาบินไปตรงนี้ เอาไหม เบคอนเอาไหมน่าจะเอานะทุกคนกระโดดแบบนี้เราให้เลยนะปุ๊บ หยิบเลยเบคอน ข้างหน้านายอะ ปุ๊บโอเค เอาใช่ไหม <laughs> เป็นไงอ่ากินไปแล้วนะครับผม ได้ผลแร <laughs> นี่โชว์ skill ซะด้วย ไงได้ผลแรมาก ดีใจ <laughs> ผลฟาร์มดี ปึ๊บอ่าก็เดี๋ยวไปดูผลต่อไปกันเลยผมนะว่าผลต่อไปเป็นผลอะไรปะก็ไปดูกันเลยผม let's go ปึ๊บอ่าตอนนี้ผลก็เกิดแล้วผมมาดูกันว่าจะเป็นผลอะไรกันนะครับผม ผมว่าดูจากทรงแล้วมีสิทธิ์ที่จะเป็นเกาะเอิม มารีนปะมารีนที่เวลห้า มีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ ใช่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 หรือเปล่าไม่ใช่ทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ บาร์กี้ปะ ใช่หรือเปล่าน่าจะบากี้นะใช่ใช่ใช่บากี้บากี้ อ่าทุกคนคิดไว้ใจเลยว่าจะเป็นผลอะไรนะครับผมคิดเลยคิดเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทางนี้นี่ อ๋อ ทุกคนผลแรก อ่าผล ไอ ซี อี นะครับผม <laughs> ผู้เล่นไม้นะจะได้ผลแรกแน่นอนเพิ่งเข้าเกมมาใหม่ซะด้วย ผมแดงนี่มันแชงคูด <laughs> ที่ใช้ชุดสีเขียว ปึ๊บอ่าเดี๋ยวเอาให้เลยนะครับผม มานี่เพื่อน ดวงนี้เนี่ยสุ่มได้เผาสกายเอาผลน้ำแข็งไหม เอาวะปะ ปึ๊บอ่าลองให้เขาดูนะครับผม อือหือ ไงเพื่อน ผลแร่ใช่ไหมล่ะจะบอกเราผลแร่แน่นอนอ่ากินไปแล้วนะครับผม <laughs> โชว์ skill โชว์ skill ผลจานโลเกียดีใจนะครับผม กระโดดกระโดดกระโดด <laughs> กระโดดใจเลยปุ๊บเออเดี๋ยวไปดูผลต่อไปกันเลยผมนะว่าผลต่อไปเดี๋ยวจะเป็นผลอะไรนะครับผมเปิดก็ไปดูกันเลยผม let's go ปุ๊บอ่าตอนนี้ผลเกิดแล้วผมมาดูกันนะจะเป็นผลอะไร ผมว่าน่าจะเกิดประมาณมารีนไม่กับบากี้ สองก่อนเนี่ย น่าจะมารีนนะ พุ่งไปน่าจะใช่จะใช่หรือเปล่า บากี้บากี้ ไปไปไอซ์สเก็ต มาดูกันนะผมจะเป็นผลอะไร ผมให้ทุกคนเดาไว้ก่อนเลยคือผลอะไร เฮ้ยทุกคน อู้ผลแรกใช้ได้ครับผมนะผลพระพุทธองค์ <laughs> ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวจะไปให้เบคอนน้อยกันนะครับผม นะ ค่าหัวประมาณสี่สิบกว่า เบคอน อุ้ย เดี๋ยวต้องพาเขาไปครับผมนะตามมาตามมา <laughs> เบคอนเขาเพิ่งมาใหม่ ค่าหัวประมาณยี่สิบแปดนะ นี่พวกเองจะมาทำไม มานี่มานี่ บอกเข้าไปครับผมนะว่าผลพระ ดีพอใช้ได้ ความดีพอใช้ได้ อือหือ ไง <laughs> เราจะกินไปแล้วนะครับผม นะ <laughs> เหมือนว่าเขาจะเพิ่งเล่นด้วยนะ <laughs> ต่อยต่อยต่อย โอ้โห ปึ๊บอ่าเดี๋ยวไปดูผลต่อไปกันเลยผมนะผลต่อไปเป็นผลอะไรครับผมก็ไปดูกันเลยผม let's go อุ๊บอ่าตอนนี้ผลก็เกิดแล้วครับผมมาดูกันนะจะเป็นผลอะไรนะครับผม ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะเกิดเกาะกลางไม่ก็ลิงนี่แหละสองเกาะเนี่ย มันออกแนวใกล้ๆมากโอเคเกาะกลางนั่นแหละทุกคน ให้ทุกคนเดาก่อนผลอะไร เดาเลยเดาเลย ปุ๊บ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  <laughs> ปุ๊บอ่าเป็นผลมากๆนะครับผมนะผลแรอยู่ <laughs> เบคอนได้ไม่ใช่เบคอนนายได้รับผลปีศาจแล้ว เขาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ มีคนมาจากโลกใหม่ด้วยทุกคน ผลไปละ บัตรมังกร อันนี้ไม่ใช่นู่นไงนู่นไงทุกคนเจอแล้วเจอแล้ว เหมือนเขาใช้ผลยางนะทุกคนนี่เพื่อนผลนี้ดีกว่า เชื่อเรา ลองถามเขาผมว่าเอาไหม เอาไหม เอาไหม ปึ๊บลองทิ้งไปดูก่อนนะครับผม กิน <laughs> ได้ลืมไปผลยางรู้ได้ อ่าตอนนี้เขากินไปแล้วนะผม ยำยำยำนี่นี่ <laughs> ผลแบ็กมาสุดดี ความดีจริงๆผลนี้โอเคโดนเปิดเฉย ฆ่าผู้เล่นใหม่กันเหรอมานี่เลยนะเบคอน ฆ่าผู้เล่นใหม่กันเหรอเบคอนมานี่ มานี่มานี่มานี่เลย นี่แน่ แน่บังอาจที่จะฆ่าผู้เล่นใหม่เป็นไงล่ะ เฮ้ย ปุ๊บ ทุกคนเดินละ อ่าเดี๋ยวไปดูผลต่อไปกันเลยผมเอาผลต่อไปเป็นผลอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยผม let's go อุ๊บอ่าตอนนี้ผลก็เกิดแล้วผมมาดูกันน่าจะเป็นผลอะไร ระยะประมาณนี้ผมว่าก่อนน้ำแข็งแน่นอน ปึ๊บ น่าจะใช่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าไว้ทุกคนเดาก่อนว่าเป็นผลอะไร ปึ๊บด้านบนใช่ไหมใช่ใช่ใช่เฮ้ยทุกคนเห็นแบบนี้รู้เลยโอเปะโอ้โห โอ้โหผลแรกจริงๆนะครับผมโอเปะ จะลองให้ผู้เล่นใหม่ไม่ โห ปึ๊บอ่าทุกคนเดี๋ยวเราก็ต้องถามเขาด้วยผมว่าแน่ใจนะที่จะกินพ่อโอเปะเนี่ยมันไม่ใช่ผลสายโลเกียนะครับผม นะเราต้องถามเขาก่อนเพื่อความแน่ใจ ถามเขาไปแล้วผมว่าเอาไหม เอาไหมเพื่อน ถือหมัด เอา ตอบเร็วเพื่อน ตอบเร็ว หนี เล็กใครเนี่ย ผลเนี่ยมันฟาร์มไม่ดีนะครับผม นะ แม้เป็นผลราคาแพงแต่ไม่ใช่สายโลเกียก็เล่นยากนะครับผม นะ <laughs> ขอครับ อืม แน่ใจเราถามออกไปผม แน่ใจนะ แน่ใจใช่ไหม ครับโอเคอ่ะ เราเอาไปแล้วครับผม ดูเปะอุเปะ ผมนี่ใครก็อยากได้แต่มันฟาร์มยากแค่นั้นนะครับผม ก็ฟาร์มยากจริงๆไม่ใช่สายโลเกีย ยากมากเลย ปึ๊บอ่าก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยผมก็สิ่งนี้ไปครับบ๊ายบาย